ผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านครับ ขอแนะนำตัวนะครับผมอาจารย์สุชาติ นิลสลับสอนวิชาคณิตศาสตร์ที่โรงเรียนมัธยมยานากาวานะครับ ก็มาอยู่ที่มัธยมยานากาวาได้ประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะครับก็สอนทางด้านวิชาคณิตศาสตร์โดยตรงก็อยากจะแนะนำว่าในโรงเรียนมัธยมยานากาวานะครับเป็นโรงเรียนที่มีบรรยากาศในเรื่องของการเรียนการสอนสถานที่อะไรต่างๆนั้น เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะในเรื่องของ บรรยากาศ โอโซนนะเราสมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วโรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนที่เปิดในหลักสูตรของ SMTP นะครับคือหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมดทุกอย่างนะครับเป็นหลักสูตรแกนกลางของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับสอนเป็นวิชาเป็นภาษาไทยหมดนะครับแต่เราเสริมภาษาญี่ปุ่นและเสริมภาษาอังกฤษนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นเราเน้นกันมากเลยนะครับเพราะว่า เด็กที่จบที่นี่ไปสามารถที่จะต่อยอดนะฮะไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นในโรงเรียนมัธยมยานากาวะไฮสกูลได้นะครับหรือไปต่อยอดในระดับชั้นม.ปลายนะม.4 ม.5 ม.6 ได้เลยนะครับหรือไปทางสายวิชาชีพหรือไปทางสายทหารนะได้ทางนั้นเลยนะครับ ก็อยากจะแนะนำว่าเป็นโรงเรียนที่ เป็นโรงเรียนชั้นนำแล้วกันพูดง่ายๆจากที่กับผมได้มาอยู่ที่นี่2 ปีนะครับก็โดยเฉพาะ ท่าน ผู้รับใบอนุญาตก็เป็นกันเองกับนักเรียนทุกคนนะดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึงนะครับ มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะสอบถามได้ ทุกอย่าง นะครับในเรื่องของการเรียนในเรื่องความเป็นอยู่ในเรื่องอะไรต่างๆนะครับและโดยเฉพาะในยุคโควิดที่มันกำระบาดตรงนี้ของเราปลอดภัย 100% เต็มนะครับเพราะเป็นลักษณะระบบปิดเด็กจะอยู่หอพักนะครับ เกือบ 90% นะครับที่มาอยู่ในหอพักส่วนเดินเรียนนั้นประมาณสัก 5-6% ได้นะครับก็เรามีการตรวจ ทุกอย่างนะครับเข้มข้นนะครับทุกอย่างทุกครั้งเราจะเตือนเด็กตลอดเวลาเพราะนั้นขอให้ท่านผู้ปกครองสบายใจได้เลยว่าบุตรหลานที่มาอยู่ในมัธยมยานากาวานั้นจะได้รับความสุขจะได้ทั้งความรู้ในเรื่องของทางด้านวิชาการและขอเสริมอีกนิดหนึ่งว่า ในเรื่องของระเบียบวินัยนะ การให้เกียรติผู้อื่นการให้เกียรติตนเองและในเรื่องของวิชาการในเรื่องของอะไรต่างๆเราเน้นมากเลยนะครับโดยใช้สไตล์ของญี่ปุ่นมา เสริมในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับก็ อยากจะฝากผู้ปกครองว่าโรงเรียนมัธยมยานากาวายินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนที่จบจากชั้นประถมปีที่ 6 นะครับในปีการศึกษาต่อไปนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย